กฎคูณ10คืออะไร ในการเดินทางไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ คุณมีความจำเป็นจะต้องใช้กฎคูณ10ซึ่งหมายถึง คุณจะต้องใช้พลังงานมหาศาล ลงทุนลงแรงไปกับมัน10เท่า มากกว่าที่คุณทำอยู่ 10 เท่าของแรงกาย 10 เท่าของแรงใจ 10 เท่าของแรงกระทำ การลงมือทำมากกว่าปกติ เป็นกฎเหล็กข้อหนึ่งที่เสริมสร้างพลังแห่งความเคลื่อนไหว แล้วกฎที่ว่านี้ก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้กับทุกอย่างในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรงจูงใจ อารมณ์ และอาชีพ รวมถึงการเงินของคุณ และปัญหาที่คุณต้องเผชิญอันดับแรกคือ คุณกำลังผลักดันตัวเองให้ไปสู่การกระทำที่เพียงพอหรือเปล่า ในกฎคูณ10นั้น มันไม่ใช่แค่การกระทำอย่างเดียว แต่มันยังหมายถึงวิธีคิด ความฝัน และความคาดหวัง เราจำเป็นจะต้องคาดหวังให้สูงที่สุดเข้าไว้ แม้ว่าใครจะมาบอกคุณว่า ความฝันของคุณไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงก็ตาม เพราะการที่คุณแชร์ความฝันต่อบุคคลอื่น แน่นอนเลยทีเดียว การตอบสนองต่อคนอื่นนั้น ก็คือคุณทำไม่ได้แน่นอน พวกเขาไม่ผิดหรอกที่คิดแบบนั้น เพราะความฝันของคุณคือสิ่งที่พวกเขาไม่เคยคิด หรือกล้าแม้แต่จะคิดว่ามันจะเป็นจริงได้อย่างไร แต่ถ้าหากตัวคุณมองเห็นภาพแห่งความสำเร็จในหัวของคุณแล้วก็ จงอย่ารอช้า ให้รีบออกเดินทาง ไล่ล่าหามัน ความสำเร็จที่คุณต้องการนั้นจำเป็นจะต้องแลกด้วยการนำเอาศักยภาพที่ซ่อนอยู่ของคุณ เพื่อไปคว้ามัน แล้วศักยภาพของคุณจะเผยออกมาได้อย่างไร ศักยภาพของคนเราจะเผยออกมาเมื่อชีวิตเจอปัญหา มันเป็นการอ้าแขนรับปัญหาใหม่ๆที่คุณไม่เคยคาดคิด และศักยภาพของคุณจะออกมาต่อสู้โดยอัตโนมัติ หากคุณไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาเสียก่อน คนรอบข้างของคุณมักจะบอกคุณว่า คิดน้อยๆไว้ก่อน จะได้ไม่เสียใจ เกิดมาเป็นคนทั้งที การที่คุณมีเป้าหมายเล็กๆ คุณก็จะเจอแต่สิ่งเล็กๆ คิดอยู่แค่นั้น วนเวียนอยู่บนสังเวียนที่อัดแน่นไปด้วยผู้คนที่คิดเล็กๆ และแน่นอนเลยทีเดียว เป้าหมายเล็กๆ ก็จำเป็นจะต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ เพื่อที่จะไปคว้ามัน แล้วทำไมไม่คิดใหญ่ไปเลยล่ะ ก็ที่คุณไม่กล้าคิด เพราะคุณกลัวว่าคนอื่นจะหาว่าการตั้งเป้าหมายที่ใหญ่นั้น มันไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง แล้วศักยภาพของคุณไม่ได้มีเพียงพอต่อการฝ่าฟันในสิ่งที่ใหญ่ๆ บางครั้งการจะทำอะไรก็ตาม ถ้าหากจุดประสงค์หลักในการเดินทางเพื่อที่จะไปสู่ความสำเร็จของคุณ เพื่อที่จะให้คนอื่นมาชื่นชม หรือยอมรับในตัวคุณแล้วก็ มันจะทำให้คุณเบื่อและถอนตัวออกมา อย่างไรก็ตาม บ่อยครั้งที่พวกเราไม่มีความสุขกับสิ่งที่เราคิดและอยากทำ เพราะเป้าหมายนั้นมันน้อยเกินไป เพราะสิ่งที่เราอยากไขว่คว้านั้น ไม่ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ หรือเรียกอีกอย่างว่า ทำแล้วมันไม่ได้อิ่มใจ ถ้าทำใหญ่แล้วอิ่มใจ นั่นคือศักยภาพในตัวคุณ และนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ใหญ่ขึ้น พบเจอผู้คนที่เป็นแนวหน้ามากขึ้น และคุณจะเข้าใจว่าทำไม จู่ๆคุณถึงสามารถสื่อสารกับกลุ่มบุคคลระดับนี้ได้ นั่นก็เพราะคุณได้ผ่านความสำเร็จที่เป็นเป้าหมายใหญ่มาแล้ว ทัศนคติและแรงจูงใจในการดำรงชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป คุณจะไม่รอคอยโชคชะตา ไม่สนฟ้าลิขิต แต่จะมานะตน จนหาที่สุดไม่ได้ แต่โปรดจงระวังว่า การเปรียบเทียบเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของตัวเองกับผู้อื่นนั้น เป็นสิ่งที่เลวร้าย มันบั่นทอนความคิดสร้างสรรค์ในตัวคุณ มันจำกัดความเป็นอิสระในการคิดของคุณ แต่เป้าหมายจำเป็นจะต้องท้าทายและทำให้เราเคลื่อนตัวไปข้างหน้าเพื่อคว้าในสิ่งที่ดีที่สุด ในที่ที่ดีที่สุด เพราะว่าเราคนเดียวเท่านั้นที่เป็นผู้ตัดสินการกระทำของตัวเอง เพื่อไปสู่หนทางแห่งความสำเร็จ และเป้าหมายที่เราคาดหวัง ผู้คนมากมายหลายคนทำผิด เมื่อเวลาที่เขาตั้งเป้าหมายได้หนึ่ง ข้อแรก พวกเขาตั้งเป้าหมายไม่ได้เป็นแรงจูงใจให้พวกเขามากนัก ข้อที่2 พวกเขามองข้ามศักยภาพของตนเองและพะวงในเรื่องของทรัพยากร เงินและพลังงาน ว่าพวกเขาคงจะไม่มีเพียงพอ แท้ที่จริงพวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ทุกอย่างเริ่มต้นจากข้างในจิตใจ ข้อที่3 พวกเขาจะหมดเวลาไปกับการแข่งขัน มากกว่าการที่จะเป็นผู้นำในสาขานั้นๆ ข้อที่ 4 พวกเขามองข้ามปัญหาที่จะช่วยนำพาให้พวกเขา กลายมาเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ และบรรลุเป้าหมาย คุณไม่ควรที่จะลดการนำตัวเองไปสู่เป้าหมาย แต่ให้ขยายการกระทำ บางครั้งผู้คนหลายคนก็เอาแต่พร่ำบ่น ตัดพ้อว่าตนเองคิดผิดที่จะทำสิ่งนี้ บอกว่าไม่น่าจะทำเลย และสิ่งแรกที่พวกเขาทำก็คือ เลื่อนกำหนดการออกไป หรือไม่ก็ลดเป้าหมายลง นั้นมันคือการส่งข้อความที่ผิดๆให้แก่จิตใต้สำนึก มันหมายถึงคุณได้ตัดสินเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้แล้วว่า มันไม่สำคัญ และบางครั้งคุณก็ยังใช้วิธีนี้ เพื่อหลีกหนีปัญหาก็คือ การเปลี่ยนวัตถุประสงค์ นอกเสียจากว่าคุณจะปฏิบัติมันอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะให้บรรลุเป้าหมาย เป้าหมายทั้งหลายที่เราฝ่าฟันมุ่งมั่นไปด้วยระดับชั้นของการกระทำที่ถูกต้อง มันคือเป้าหมายที่สามารถเอื้อมถึงได้ มันสำคัญมากที่เราจะไม่แก้ตัวเช่น ไม่มีตลาดรองรับ เศรษฐกิจไม่ดี เป้าหมายของเราไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ขอให้คุณรู้ไว้เถอะว่า ที่คุณไม่ได้บรรลุเป้าหมายของคุณนั้น ก็เป็นเพราะว่าคุณไม่ได้ลงมือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด หรือไม่คุณก็ลงมือทำในแบบผิดๆ เมื่อเวลาที่คุณเริ่มโปรเจกต์ใหม่ หรือธุรกิจใหม่ คุณมักจะตื่นเต้นและกระตือรือร้น สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องดี แต่คุณอย่าลืมไปว่า ลูกค้าของคุณนั้นไม่ได้กระตือรือร้นตามคุณ เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าผลิตภัณฑ์หรือการบริการของคุณคืออะไร และถ้าหากว่าคุณอยากจะอยู่ในตลาด คุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะทำตามกฎคูณ10 พร้อมที่จะจ่าย10เท่าของพลังงานการลงมือทำ เพราะสิ่งเหล่านี้มีอำนาจมากกว่าคำทำนายทั้งหมด การลงมือปฏิบัติจะมีผลมากกว่าคำทำนายต่างๆทั้งหมด เพราะถ้าหากว่ามีคนทำนายว่า ธุรกิจของคุณจะรุ่งเรือง แต่คุณไม่ยอมลงมือปฏิบัติ แล้วธุรกิจของคุณจะรุ่งเรืองได้อย่างไร และถ้าหากคุณไม่สามารถที่จะทำได้มากกว่า10เท่า ในสิ่งที่คุณต้องการและคาดหวังแล้วก็ มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเรียนรู้ ที่จะพบเจอกับความผิดหวัง คุณรู้หรือไม่ว่าคำนิยามของความสำเร็จ ขึ้นอยู่กับการตีความหมายของแต่ละบุคคล มันไม่ใช่เรื่องดีของการทำตามๆกัน ถ้าหากวันหนึ่งคุณพบเจอว่าคนอื่นประสบความสำเร็จ แล้วคุณก็จะต้องประสบความสำเร็จตาม โปรดจงเข้าใจว่า นั่นคือคำนิยามของคนอื่น และเราก็ไม่รู้ว่าที่เขาประสบความสำเร็จขนาดนั้น ต้องเอาอะไรมาแลกบ้าง หากคุณอยากจะประสบความสำเร็จณจุดใดในชีวิตของคุณ หรือคิดไตร่ตรองในสิ่งใดกันแน่ที่คุณต้องการ เท่านี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการเดินทางไปสู่ความสำเร็จ เพราะมันเท่ากับว่า คุณกำลังเริ่มต้นคิดเพื่อตัวเองอยู่ ในหลายกรณีศึกษาไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ใดก็ตามของชีวิตคุณ คุณสามารถนำสิ่งต่อไปนี้ไปปรับใช้ได้ ข้อ 1 ความสำเร็จเป็นสิ่งสำคัญ ข้อที่ 2 ความสำเร็จคือหน้าที่ ข้อที่ 3 ไม่มีทางลัดไปสู่ความสำเร็จ หากว่าวันหนึ่งคุณได้พบว่าตัวเองไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่คนอื่นคาดหวัง คุณพ่อคุณแม่ เพื่อน และคนรัก ไม่ต้องเสียใจ ให้คุณย้อนถามตัวเองว่า ก็เพราะคุณไม่ได้ตั้งเป้าหมายตั้งแต่แรกว่าอยากจะประสบความสำเร็จ เพื่อตอบสนองความคาดหวังของคนอื่น คุณถูกกดดันแบบเงียบๆจากคนรอบข้างเท่านั้นเอง พอรู้แบบนี้แล้ว ก็ขอให้ยืนหยัดในสิ่งที่คุณอยากจะทำ เอาตัวเองไปแวดล้อมกับสิ่งที่คุณต้องการ นี่แหละคือจุดเริ่มต้นแห่งการเดินทาง บนเส้นทางแห่งความสำเร็จ บางคนลดค่าความสำเร็จลง เพราะว่าพวกเขาไม่ได้บรรลุเป้าหมาย มองหาแต่ข้อแก้ตัวข้ออ้างต่างๆ ที่จะเชื่อว่าความสำเร็จไม่ใช่ทุกสิ่ง แต่จริงๆแล้ว มันคือทุกสิ่ง ในสายการงานและอาชีพ บ่อยครั้งที่พวกเราเข้าใจผิดในเรื่องของความสำเร็จว่า แค่คิดก็สำเร็จแล้ว เพราะความสำเร็จมันยังมีปัจจัยอื่นอยู่มากมาย ความสำเร็จมันอยู่ภายใต้ของการมีความสุขที่จะทำ การมีสุขภาพที่ดี ที่เอื้ออำนวยต่ออาชีพ การได้รับการดูแลจากครอบครัว ความพึงพอใจและความสนุกสนานของชีวิต ความสำเร็จคือหน้าที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งทำงานหนักมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะโชคดีมากขึ้นเท่านั้น ความสำเร็จไม่ใช่บางอย่างที่เราต้องรอคอยว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้น เราจำเป็นจะต้องคำนึงถึงว่าความสำเร็จคือหน้าที่ ข้อผูกมัด และความรับผิดชอบ การที่เราปฏิบัติต่อความสำเร็จว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญ มันทำให้คนเราไม่ได้ใช้ศักยภาพที่มีทั้งหมด และเราก็ไม่ได้ใช้ชีวิต การเติมเต็มความสำเร็จจะต้องเป็นเรื่องหน้าที่ ครอบครัว บริษัท และอนาคต เราจำเป็นจะต้องทำงานเพื่อความสำเร็จในทุกๆวัน มันไม่มีหรอกที่ใครจะประสบความสำเร็จในชั่วข้ามคืน ความสำเร็จมันเป็นผลของการกระทำก่อนหน้านั้น และบางครั้งหลายคนอาจจะไม่รู้เลยว่า คนที่ประสบความสำเร็จนั้น เขาต้องเพียรพยายามมากแค่ไหน ความโชคดีคือผลข้างเคียงของการกระทำอย่างไม่ลดละ มันไม่มีทางลัดไปสู่ความสำเร็จ ความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่จะลอกเลียนแบบกันได้ง่ายๆ และทรัพยากรก็มีจำกัด คนส่วนมากจะมองว่าความสำเร็จคือฟ้าประทาน คนที่จะประสบความสำเร็จได้ ต้องเป็นคนที่ฟ้าดินได้เลือกแล้ว อย่างไรก็ตามความสำเร็จไม่ใช่เงินทองหรือเพชร มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำขึ้นมา แล้วขอให้รู้ไว้ว่าเราทุกคนก็สามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้ และถึงแม้ว่าเราจะมีเป้าหมายที่คล้ายคลึงกัน เราก็ไม่ควรจะตีกรอบให้ตัวเอง โดยการสร้างเงื่อนไขต่างๆขึ้นมาผูกมัด ไม่ให้ตนเองคิดสร้างสรรค์ผลงานที่แสดงศักยภาพของคุณ ความสำเร็จนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเอาชนะผู้อื่นด้วยการแข่งขันเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการเอาชนะตัวเราเองต่างหาก ยกตัวอย่างเช่น คุณพยายามสอบแข่งขัน เพื่อที่จะเอาชนะเพื่อนรักของคุณ คุณชนะ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ทักษะการใช้ชีวิตของคุณกลับกลายเป็นศูนย์ คุณไม่เคยคิดที่จะสร้างจุดยืนของตัวเอง และคุณก็ได้เรียนรู้มาว่า บริษัทที่ญาติของคุณฝากงานให้นั้น เพื่อนรักของคุณเป็นเจ้าของ อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในชีวิต หรือไม่ได้เกิดขึ้น มันเป็นเพราะตัวเราเองทั้งหมด การที่เรามองหาแต่ข้ออ้างและกล่าวโทษคนอื่น ว่าที่เราไม่ประสบความสำเร็จในเป้าหมายของชีวิต หากคุณทำแบบนี้อยู่ร่ำไป คุณก็จะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ในทางกลับกัน หันมาแสดงความรับผิดชอบในทุกๆการกระทำของตัวเอง ปรับปรุงคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ละทิ้งในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ถอยห่างออกจากผู้คนที่ดึงชีวิตให้สิ้นหวัง เพราะการจะทำให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นในชีวิตนั้น คุณจะต้องเลิกทำตัวเป็นเหยื่อ และนี่คือ4ปัจจัยของคุณลักษณะของคนที่เป็นเหยื่อ คนที่เป็นเหยื่อ สิ่งแย่ๆจะเกิดขึ้นในชีวิตเสมอ คนที่เป็นเหยื่อ สิ่งแย่ๆจะเกิดขึ้นกับพวกเขาอยู่ตลอด คนที่เป็นเหยื่อ มักจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่แย่อยู่เสมอ คนที่เป็นเหยื่อ มักจะโดนกล่าวโทษอยู่เสมอ คนที่ประสบความสำเร็จเป็นคนที่ยืนอยู่ตรงกันข้ามกับคนเหล่านี้ พวกเขารู้ว่าพวกเขาเป็นใคร และมันก็ไม่ใช่สิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม ที่จะมาบังคับชีวิตของพวกเขา คนกลุ่มนี้มีวิธีปฏิบัติตนที่สามารถสร้างโอกาส ในทุกๆวิธีปฏิบัติล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับตัวพวกเขาเองทั้งนั้น พวกเขามีวินัย การกระทำอย่างต่อเนื่อง และไม่หยุดยั้ง คือการกระทำที่เสริมสร้างความสำเร็จมากกว่าสิ่งอื่นใดรวมกัน การจะเดินทางไปให้ถูกเส้นทางแห่งความสำเร็จนั้น คุณต้องรู้ตัวเองก่อนว่า คุณจัดอยู่ในขั้นไหน การกระทำ4ขั้นตอนมีดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่1 กลุ่มคนที่ไม่ทำอะไรเลย ขั้นตอนที่2 กลุ่มถดถอย ขั้นตอนที่3 กลุ่มทำตามแบบคนปกติทั่วไป ขั้นตอนที่4 กลุ่มคนที่ทำให้มากกว่าคนอื่น คนส่วนมากใช้ชีวิตในการปฏิบัติ3ข้อแรก 2ข้อแรกคือขั้นพื้นฐานของความล้มเหลว ขั้นที่3คือการทำแบบคนปกติธรรมดา ที่พวกเขาทำนั้น ก็เพราะว่าพวกเขาต้องการการยอมรับของสังคม และนั่นเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ผู้คนส่วนมากคิดว่าพวกเขาทำอย่างเต็มที่แล้ว แต่พวกเขาก็ไม่มีแรงจูงใจในการที่จะทำให้มากกว่าเดิม ในขั้นตอนที่4 การทำให้มากกว่าคนอื่นเท่านั้น ที่จะช่วยนำพาความสำเร็จ และสิ่งที่เซอร์ไพรส์ก็คือ มันเป็นการทำอย่างธรรมชาติ เด็กๆเล่นหัวเราะได้ตลอดเวลา การกระทำที่มากกว่าคนอื่นจะทำให้เกิดปัญหาใหม่ๆ การวิพากษ์วิจารณ์ และการตักเตือนจากคนอื่นๆ แต่การตอบสนองจากบุคคลอื่นก็ต้องเป็นการตอบสนองที่คอยผลักดันเราให้ทำมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาที่เราได้ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่มากขึ้น เราจะไม่คำนึงถึงเวลาที่เสียไป ว่าใช้ไปเท่าไหร่ แต่เราจะคำนึงถึงผลลัพธ์ที่ได้ อะไรก็ตามที่เราได้ลงมือทำแล้ว และถ้าหากว่าเรายอมรับที่จะทำเพียงแค่ผ่านๆ ไม่ช้าเราจะเดินไปสู่ความล้มเหลว การทำเพียงพอผ่านๆ ไม่ได้ส่งผลดีนักต่อทุกอย่างในชีวิต มันจะส่งผลให้เราล้มเหลว และเคลื่อนย้ายเราไปสู่จุดเสี่ยง การปฏิบัติตัวแบบคนทั่วไป คือเหตุผลว่าทำไมคนที่เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือบริษัทหลายแห่งล้มเหลว เมื่อเวลาที่พวกเขาเริ่มต้นด้วยความตื่นเต้นและความกระตือรือร้นหายไป ผู้คนมักมองเห็นว่าพวกเขาคาดผิดไปว่า อะไรที่ต้องทำให้สำเร็จ เขาไปมุ่งเน้นที่การแข่งขัน เศรษฐกิจ เงื่อนไขของตลาด และอื่นๆ ความสำเร็จคือสิ่งที่เป็นไปได้ทั้งหมด เมื่อเวลาที่พวกเราลงมือปฏิบัติ ด้วยกฎคูณ10 การตั้งเป้าหมายด้วยหลักของกฎคูณ10 ก่อนอื่นเราต้องรู้กฎข้อนี้ว่า ไม่พยายามตั้งเป้าหมายที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานแห่งความเป็นจริง เพราะนั่นคือสิ่งที่คุณสามารถพบเจอได้อยู่ในชีวิตประจำวัน โดยไม่จำเป็นต้องตั้งให้เป็นเป้าหมาย เมื่อเวลาที่เราตั้งเป้าหมาย เราจะไม่หยุดยั้งที่จะไปให้ถึง บ่อยครั้งที่มีสิ่งต่างๆมาเตือนเราว่า ไม่จำเป็นต้องตั้งเป้าหรอก เพราะถ้าหากมันไม่สำเร็จขึ้นมาล่ะ เราจะเสียใจไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ถ้าหากว่าเราตั้งเป้าหมายไม่สูงมากพอ เราก็จะไม่มีแรงจูงใจ ไม่มีความกระตือรือร้น และความตื่นเต้นที่จะไปคว้ามัน ชีวิตธรรมดาธรรมดา ก็คือผลลัพธ์ของการวางแผนที่ธรรมดา ส่วนชีวิตที่สุดยอดนั้น ก็คือผลลัพธ์ของการวางแผนที่สุดยอด